พอเราเสนอแบบนี้ไป ก็มาอีกมุมหนึ่ง
อืม
ไอ้พวกสื่อเสี้ยมสื่อแซะอะไรก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่งก็คือเราเสนอเขา
อืม ครับ
มวลชนเนี่ยประชาชนก็ต้องการเสพสื่อที่รู้สึกว่าพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็ไปพูดไปตำหนิไปวิจารณ์นักการเมืองที่
ครับ
เขาชอบอยู่เนี่ยเขาจะมองว่าสื่อไม่เป็นกลางทันที
อืม อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนรับสารคนเสพสื่อ อ่าฮะ
มันคือประชาชนเนี่ยแหละคนที่ทำการเมืองเนี่ย
อืม
นักการเมืองไม่ได้ทำการเมืองนะนักการเมืองคือคนที่เล่นการเมืองนะ
ครับเขาก็ต้อง
คนที่ทำการเมืองคือประชาชนแต่เราเนี่ยเข้าใจผิดหมดเราบอกว่าเราเนี่ย
อืม
หน้าที่การทำการเมืองเป็นหน้าที่ของนักเลือกตั้งมันผิด
อืม ครับ
เนี่ยแล้วผมคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่เราไม่เคยตั้งคำถามนี่คือพรรคการเมืองนะผมไปเร็วๆอีกนิด
อาทิตย์ ครับ อ่าฮะ
การเลือกนักการเมืองก็คือสสหรือสวก็แล้วแต่ เราก็เลือกจากความรู้สึกรักว่าไอ้นี่มันหล่อไอ้นี่มันสวย
อืม อืม
ไอ้นี่มันพูดดี
อืม
แต่เราไม่เคยลงลึกไปตรวจสอบเรื่องของวัดปฏิบัติหรือในส่วนของสิ่งที่เขาคิดเขาทำเลยเป็นไง
อืม อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสื่อมันเยอะมากไง
ครับ อ่า
แต่เราไม่เคยเข้าไปตรวจสอบเลย
ใช่ อืม
เราจะมีความรู้สึกเอ้ยนี่มันก็ท่าไว้มันอยู่พรรคนี้เว้ย
ครับ อืม
ถ้าเลือกอันนี้เข้าไปเดี๋ยวมันก็จะได้เสียงข้างมากไปเป็นรัฐบาลมันก็จะทำนโยบายนี้ให้เรา
อืมอืม
คุณศักดิ์ชัยคุณนรัชชัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเห็นไหมว่านี่คือจุดบอดของคน ทำการเมืองแบบเราเนี่ย
อืมก็ต้องเป็นหน้าที่ของสื่อ
แล้ว
ที่จะต้องเปิดหูเปิดตาให้สว่าง
ไม่ใช่หน้าที่ของสื่อ
คือไม่อย่างนั้นคนก็จะดักดานสื่อก็ต้องมีความอดทนในการที่จะเปิดหูเปิดตาทนกับการที่คนจะ
ไม่ใช่หน้าที่ ไม่คุณศักดิ์ชัยอย่ามาโยนภาระให้สื่อผมเถียงคอเป็นเอ็นเลยอย่ามาโยนภาระสื่อทั้งหมดประชาชนต้องตื่นรู้ด้วยไม่ใช่พอเสนออะไรไม่ถูกใจกูก็ด่าสื่อ
กลด่านะ อ่า เออ ครับ อ่าฮะ ใช่ ใช่
ใช่ไหมสื่อก็บอกกูก็ทำเต็มที่กับพวกมึงแล้วมึงจะเอายังไง
ฮะ อืมนะฮะ
ใช่ไหม
ก็ต้อง ทำต่อไป
ก็สื่อก็ทำต่อไปอยู่แล้วไงก็ทำต่อไปอยู่แล้วก็ถ้าถามแบบสื่อแบบไอ้นั่นแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะฉลาดอ่ะ
ในหน้าที่ของการสื่อสาร อ่าฮะ ครับสักวันหนึ่งกูก็ฉลาดเองอ่ะ
ฉลาดอะไร แค่นักการเมืองบอกจะดูถูกประชาชนก็โอ้โห
อ่าฮะ
เดินแบบนี้เลยกูคือประชาชน อย่าดูถูกกูนะ มีตังค์ไหมเนี่ยแล้วมีตังค์ก็มาเดี๋ยวจะกล้าให้เนี่ยใช่ไหม
อืม อ่าฮะ อืมอ่าฮะ
เอานี่พูดแบบไม่อายพูดกันแบบ ไม่ต้องเป็นไรผมลานวัดจอดรถทัวร์อยู่ใช่ไหม
อ่า ครับ
มันมาในลักษณะเนี้ยแต่พวกเราอ่ะไม่ยอมรับข้อเท็จจริง
อืม
เราทำการเมืองแบบฝากความหวังให้คนอื่นทำแทนทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ใช่
ไอ้นี่ ไม่ไอ้
อ่ะ
นักการเมืองคนนี้ไอ้พรรคการเมืองคนนั้น